เกษตรไทบ้านสวัสดีครับ มื้อนี้มาลุ้นกันครับว่าคอกแรกสิอัดได้หลายปานใด สิได้พอ50กระสอบบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิได้หลาย สิได้จักกระสอบมาลุ้นกันเลยเด้อครับเด้อ นี่เลยครับกำลังลุ้น เดี๋ยวกรอกไว้จังซี่แล้วก็สิหยิบ โอ้ หึ มันหนาวแห้งแท้นี่หึ ปุ๋ยอิหยังอายขึ้นทวนๆนี่หึ ปุ๋ยกำลังทำงาน ปุ๋ยกำลังทำงานครับเบิ่ง เบิ่งครับควนขึ้นไฮๆเลยครับนี่ ควนขึ้นครับควนขึ้น บ่าวเคลียร์เบิ่งนะควนคือขึ้นหลายแท้ เหมือนไฟสิไหม้ปุ๋ยบ่โอ้ ปุ๋ยมันเฮ็ดงานเนาะครับเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งครับนี่ ควนขึ้น ฮืบๆเลยล่ะครับนี่ ปุ๋ยทำงานดีครับนี่ นี่ล่ะครับ ปุ๋ยเกษตรไทบ้านของเฮาครับ นี่ล่ะครับ สุดยอดครับ เขามันสิบ่งามได้จังไดปุ๋ยมันเฮ็ดงานดีครับ นี่เนาะครับเนาะปุ๋ยเฮ็ดงานดีครับนี่ คูณนะครับควนขึ้นทวนทวนเลยครับเนาะ นี่ครับมาลุ้นกันครับว่าสิได้จักกระสอบ เกษตรไทบ้านกำลังพากันกอกอยู่ครับ คอกแรกของปีได้พอ50บ่เนี่ย ให้ได้แม่เนาะ ให้ได้พอ50เด้อครับเนาะ ปุ๋ยเกษตรไทบ้านนะครับเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อกดแชร์หลายๆเด้อครับเด้อ เป็นความกรุณาอย่างสูงนะครับ ขั้นไผกดแชร์หลายๆขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อ แชร์หลายได้เท่าไรเห็นดี นี่นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปสิฝากเบอร์โทรไว้ให้เด้อครับเด้อไผ ต้องการปุ๋ยต้องการอัด ในคอกเจ้าของ ไผต้องการอัดต้องการ ปุ๋ยไปใส่ให้ใส่หน้า เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปครับ ตอนนี้ให้กดแชร์ไว้หลายๆครับกดติดตามไว้ กดติดตามไว้กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับว่าสิได้จักกระสอบ ก็นี่เนาะครับเนาะ ชมการกรอกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับ ทำแล้ว ก็กรอกใส่กระสอบ กรอกใส่กระสอบต้องปิดจมูกนะครับ ถ้าบ่ปิดจมูกนี่หายใจบ่ได้เลยครับ เพราะอายมันออก อายปุ๋ยมันออกนะครับปุ๋ยมันเฮ็ดงาน อายปุ๋ยมันออก แล้วก็ เกิดความร้อนขึ้น มันทำปฏิกิริยากันนะครับ เกิด ความร้อนขึ้น มีกลิ่น แห้งครับ ต้องปิดดังครับ ปิดจมูกครับ นะครับ การทำงานมีความเสี่ยง การลงทุนก็มีความเสี่ยง นี่ครับก็ต้องลุ้นครับว่าสิได้จักกระสอบ คุ้มกับการลงทุนบ่ ก็ พอลุ้นแล้วครับ พออยู่ได้เนาะครับเนาะ ทั้งรับจ้างอัด ทั้งอัดขายครับ เกษตรไทบ้าน
ฮอดแต่ตัวใหม่นี่บ่ฮอด
นี่นะครับ แต่สำหรับผมนี่
ฮ้อนเบิดแล้ว
ผมเข้าไปใกล้บ่ได้คือเขาดอกครับเพราะผมเป็น มีโรคประจำตัวนะครับมีโรคประจำตัว โรคหอบหืด ก็ มาลุ้นกันเบิ่งนะครับเนาะว่าเฮ็ดงาน4มื้อสิได้จักกระสอบ ก็คือขุดมื้อหนึ่งผสมมื้อหนึ่งอัด2มื้อแล้วครับ สิได้จักกระสอบ สิคุ้มค่าแรงบ่คุ้มค่าเฮ็ดงานบ่ก็พออยู่ได้แล้วครับ ก็ได้จ่ายค่าแรงไปแล้วก็เจ้าของก็เหลือแหน่ค่าแรงเจ้าของ หักค่าน้ำมันหักค่าส่วนผสมอีก นี่แหละครับ ก็ถือว่าลดต้น พวกผมอยู่ได้ ชาวนาอยู่ได้ ผมก็เป็นชาวนาคือกันล่ะครับ พวกผมอยู่ได้ ชาวนาอยู่ได้ ก็ลดต้นทุนนะครับเนาะ ลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ย เทเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องบาดนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ต้องเช็คปริมาณปุ๋ยว่าสิใส่เครื่องหยิบกระสอบได้บ่ ก็ต้องใส่ให้มันได้พอดีเป๊ะ
เพื่อหลายแท้
ให้มันหยิบได้นะครับ ให้หยิบกระสอบได้ นี่แหละครับ เพราะว่าเฮาสิใส่เครื่องหยิบกระสอบ ในการหยิบกระสอบให้เรียบร้อย นี่ เตรียมครับ เตรียมเพื่อใส่เครื่องรีดนะครับเนาะ
ติดหาภาพเลยเนาะ
นี่คือเตรียมกระสอบไว้เพื่อใส่เครื่องรีด
เดี๋ยวขาดไปเล่นลงเรือ เดี๋ยวมันเละนี่ ใหญ่เต็มเลยนี่
คนเห็ดแน่คนเห็ดเป็น
เออนั่นแหละ แต่มันจะสีหอดบ่มันเย็บไปเต็มมา เออ
บ่ถึงเลยปุ๋ย
บ่ถึงปากนะ
เออ
แต่ได้มาต้องเติมอีก ต้องไปเติมมัน มันจะเต็ม เท่านั้นเต็มเออ เอาใส่
อีกเลย อีก หลายผุดไว้ ออก ออกไปใส่ถุงนั่น ถุงนี้พอดีเหรอ พอ ตั้งไหม ติดช่วงไหม เออ เออ ออกมาสิ อีกหน่อยนึงอีกคันนึง แม่เนื้อมาเห็ดเลย
เฮ็ดหยัง
บ่เอาออก เออ มันก็ซ้ำเก่านี่หว่าที่
เออก่อน
เอาพอ
มันได้ใส่กับทุกวันจริง
มันบ่เต็มมันวะ
อืม
ยันนี้บ่ได้ มันต้องตั้งของ
นี่ออก
มันต้องตั้ง
เอาออกตั้ง พอ เราต้องตอกมาสิ
เริ่มบ่
เติม ส่ำนั้นพอดี น้อยๆ พอ นี่ส่ำถุงนี่พอดีเลย
ปากมัน ตัวแดง
ครับผม จั่งใดก็อย่าลืมสนับสนุนเกษตรไทบ้านแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หลายๆ เด้อครับเด้อ แชร์หลายๆ เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรไทบ้านได้สร้างคลิปสร้างหยังให้ชมเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เกษตรไทบ้านของเฮา ใส่ คันไผอยากใส่ปุ๋ยเกษตรไทบ้านก็โทรมาตามเบอร์นี้เลยเด้อครับเด้อ เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี่เด้อครับเด้อ
50 ลดลงเรื่อยๆ นะคะ 55 58 บ่ฮอด 60 แล้ว
นี่เนาะครับเนาะทั้งเบิดก็ได้55กระสอบครับ ทั้งเบิดได้55กระสอบ ก็พออยู่ได้ครับ เกษตรไทบ้านของเรา ฝากนะเด้อครับเด้อฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ นี่แหละครับเกษตรไทบ้านให้เบอร์โทรไว้ในหน้าจอครับ ต้องการปุ๋ยอัดเม็ด ต้องการจ้างไปอัดโทรมาได้ตามเบอร์นี้แหละครับ0925303414ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ เกษตรไทบ้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกคน ร่างกายแข็งแรงเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ เกษตรไทย